อันนี้คือกดเลยไหมหรือยังไงดี
นอนมายัง
มาแล้วกดเลยครับ
ไปงั้น
โอเคงั้นก็กดเลย
ไอแวนเป็นผีตาแรกอะ
ตลกตลก
อาเธอร์อยู่หรือเปล่า
เกมนี้เล่นไงอ่ะ
ที่ร่วงคือทำ quest อะตามจุด
มันจะมี map เนี่ยแผนที่บนขวาแล้วก็เปิดมันก็จะขึ้นเครื่องหมายตกใจแล้วก็ไปทำ
เรียบร้อยเกมแรกด้วงเป็นงงเลย
แต่ดูทรงไร้โดนทำหน้าทำไม่ได้
ไปเทียงแล้วครับ มากับผมคนนี้ คิดถึงฮะผมคิดถึงบรรยากาศแบบว่า ผมคิดถึงทุกคนมากเลยครับบนตรงนะ คิดถึงจุง ไม่ทันจบปะเนี่ย ฮาเลย อะไรมีเรื่องอะไรกันนะ เรื่องฮาร์ดคืออะไร
แวนเป็น
อาโจ
ฮะ
ทำไมศพอยู่ตรงอาจูแล้วไม่ report
แวนเป็น
ฮะ
ตรงไหนพี่
ข้างๆอาจูเลย
ฮะผมรอเข้าประตูอยู่นะไม่เห็นศพเลยนะ
อาจู อยู่ข้าง
สาบานพี่
โอเคอันนี้ไม่เห็นนะว่าไปอย่างมังกรตอนเดินลงมาเราเดินกับใครบ้าง
ตอนมาผมมากับแวน
แล้วเธอบอกกูแดกคือที่อะไร
ผมมากับแวนแล้วทีนี้ผมก็โดนขังอยู่กับเฮียถูกไหม
มุกเฉยแกล้งเล่นเฉย
ไอ้เฮียมีกูตายฟรี กูดูทรง
ใช่
ไม่แล้วศพ
พี่สาว
ตรงไหนที่ใกล้ๆผมเลยเหรอ
ไอ้เฮียแต่เราอยู่ซ้ายกันไม่กี่คนเองด้วยพี่เมื่อกี้
ที่ไปทำภารกิจเมื่อกี้แหละ
พี่โพสแล้วอยู่ซ้ายไม่กี่คนเองนะเมื่อกี้ เฮ้ย
แต่แวนเดิน
แต่แวนเดินมาลงมากับไอ้นี่ไอ้กอเคนที่ห้องไฟ แล้วก็ลีโอปะ
ใช่
พี่ก็มาแต่พี่ไม่ได้เข้าห้องไฟ
ไม่คือตอนแรกอะเราเดินสวนกันที่หัวเรือก่อนแต่มีเราเดินผ่านห้องโถงอะมากับสองคนถูกป่ะ เออ แต่แล้วเราก็มาเจอโดนขังอยู่ตรงห้องไฟ
ครับ
อ่ะใครโดนขัง
โดนเด็กก็ถามเฮียเด็กโดนขังว่าล่ะ
ใช่โดนขังอยู่ห้องซ้ายวะซ้ายล่าง
อ๋อสายล่างอ๋อ
เฮ้ยพี่สาวตายฟรีเลยนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครที่เป็นคนผมจะไปสแกนตัวให้ดูครับ
ผมก็จะไปสแกนตัวเหมือนกัน
ไปเจอที่สแกน
ไม่มี quest สแกนตัวดิ
พี่ลอง skip เลยค่ะ
skip อยู่ข้างล่างข้างล่างชื่อเราสีเขียวอะ
อ้าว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 เธอเอาเธอส่วนตัวละ
<laughs>
ไอ้นาเป็นแน่เลยเงียบ
เอ้า เงียบอะไรอยู่กับคุณลุงตะเกีย
ทำไมผมรู้สึกเสียวๆอะไรไม่รู้
พี่พลได้สแกนปะ
ไม่คือปิดอันนี้ปิดอันนี้เปล่า
อาจูปิดหรือเปล่า
ปิดไว้เปล่าปิดมองเห็นไว้เปล่าเพราะว่ามันไม่
แต่เมื่อกี้ผมลองกดไอ้กด E ใช่ป่ะมันขึ้นว่า waiting แล้วก็ขึ้นว่า MoDra ใช่ป่ะก็คือเหมือนรอให้ MoDra สแกนเสร็จก่อนอะ แต่ไม่เห็นว่าพี่สแกนเว้ย
สแกนครับผมสแกน
สแกนแต่มันไม่ขึ้นหรือเปล่ามันไม่ขึ้นหรือเปล่า
โอเค
อาจูปิดเลยไว้หรือเปล่าอาจูได้ดูตั้งค่า
เออปิดไว้ดีแล้วหลังยากยาก
ก็คือปิดแล้ววะ
ก็ถ้าอย่างเงี้ยคนเล่นยากอ่ะ
ไม่ก็ไอ้นี่ไงปิดมองเห็นสแกนปิด
อ๋อปิดมองเห็นเหรอ
มองเห็นที่ขยะ
ไม่แต่
ปิดมองเห็น
ถ้าสมมติปิดมองเห็นแล้วแว่นจะเห็นได้ไง
ผมไม่เห็นเหมือนกัน
อ๋อไม่เห็นเหรอ
พี่ยืนนานอยู่
อ๋อ
ใช่ที่ยืนมอง
คืออันนี้ปิดได้
รู้แล้วว่าไม่เห็น
อ๋อคือมันปิดได้เหรอ
ปิดได้
อันนี้โหวตใครครับอันนี้
skip มาหรอ
skip
อ๋อเหรอ
เธอจะโหวตเกียวลี
กด E ดูมัน
เราส่วนตัวเปล่า
มีอะไรเปล่ามีอะไรกับผมหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่ใช่จู
เล่นลงไปครับ
เพราะจูถ้าสมมติมัน ที่ผมคิดอะผมอาจจะคิดเยอะไปก็ได้มั้ง แต่ผมว่าถ้าจูทำอะผมว่าจูจะไม่อยู่โซนนั้นหรอก ไม่รู้ว่าใช่ป่ะไอ้เหี้ยคิดมากคิดมากกู แต่ผมว่ามังกรมีปัญหาอยู่ สติอยู่แล้วเสมอ สวัสดีครับเนี่ยแหละเกมเนี้ยมันเหนื่อยตรงที่เวลาเราไว้ใจใครอะ และตอนจบอะ ตอนจบมันจะแสดงความโง่ให้เราเห็นไง ผมเลยไม่ค่อยชอบวิเคราะห์มากเท่าไหร่ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ จะจำที่รักไม่ได้ยังไงครับ ถ้าทีนะ ผม
เจอครับคุณก้าน แวนเหรอ
ใช่เจอแวน
แวนแวนตายที่ไหน
ตอนแรกอะเปิดแผนที่อยู่
ครับ
ไอแวนเดี๋ยวแวนตัวเค
อ๋อ
ไอแวนตาย
สีน้ำเงิน
เปิดแผนที่อยู่เหรอ
ใช่ คือน้องเปิดแผนที่เว้ยแล้วคือน้องเปิดมาคือเห็นศพแล้วน้องก็ คือเมาส์มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอะเข้าใจใช่ปะมันเลยกดไม่ทัน
ผมไม่ชอบแบบนี้เลยวะ แม่ง จะโง่กับไม่โง่อยู่ใกล้กันเอง คือภาพเมื่อกี้คือเห็นก้านเดินวนแล้วกด report ตอนที่พี่หา ไอ้จากนี้ปะ
ไม่มันไม่ได้เดินวนไว้พี่ผมเพิ่งเดินมาเลยแล้วแวนคืออยู่ตรงหน้าทางเข้าอ่ะพี่เข้าใจใช่ปะ คือผมจะเดินไปทางขวา
อืม
ไอ้เหี้ย ฉลาดกับโง่อะเส้นบางๆอะแม่งขีดกันนิดเดียวนะเว้ยเกมเนี้ยเออวะ นิดเดียวจริง เชี่ย เออพี่สาว ไปหมดแล้ว
เมื่อกี้ผมเห็นแวนอยู่ห้องเติมน้ำมันนะแต่หลังจากที่ผมเดินไปห้อง
อยู่เห็นอะไรปะ
ผมเห็นคนเดียวครับเห็นเหมือนแวนเพิ่งออกจากห้องแก้ไฟอ่ะ ที่ออกมาพร้อมผมอ่ะ
แต่คือพี่โทนี่เดินตามผมมาซึ่งพี่โทนี่ไม่ได้เห็นผมฆ่าอยู่แล้วถูกปะ
รู้สึกจะเห็นไอนาอยู่ด้วยนะห้องไฟถูกปะ
คือภาพตอนที่พี่เห็นตอนวิ่งไปเจอศพอะ
เนี่ยทำไมไอนาไม่ report ว่าตัวเองอยู่ห้องไฟเมื่อกี้เราอยู่ใกล้ๆกับแวนเลยเนี่ย
อ้าวจริงเหรอ
แต่อาเธอร์สงสัยไอนา จริง สงสัยไอนาจัดเลย
ทำไมอ่ะ
สงสัยละเริ่มสงสัยละ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ถ้าคนเป็นผีเอาตามความรู้สึกว่าถ้าคนเป็นผีอะถ้ามันเดินผ่านประตูอะแล้วเหมือนประตูมันจะปิดเองปะ
ไม่นะมันเปิดปิดเอง
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงอันนี้ไม่รู้ใช่ปะมันปิดเองว่า
แต่ ย่าที่บอกว่า สงสัยไอนาเพราะไอนาอยู่กับแวนที่ห้องแก้ไฟเพราะผมมาแก้ไฟเสร็จแล้วผมเดินลงมาเลยแต่เห็น
หนูอยู่ด้านขวา
แล้วบอกอยู่ห้องไฟแล้วบอกอยู่ห้องไฟ
คือห้องไฟมันอยู่ด้านขวาเข้าใจไหมคือมันมีอีกฝั่งหนึ่งด้านขวา
ที่เล่นไม่เป็นนะเปล่า
ไปมีห้องเดียว
ห้องไฟเป็นห้องเดียว
กัน
ไม่ใช่แต่ว่าที่ไปทำภารกิจอ่ะ
บทใครอะบทใครกันอะ
เดี๋ยวโหวตใครเดี๋ยวโหวตใคร
ไม่ทัน
ไม่ทัน โหวตไม่ทัน เรียบร้อย
ไปสัก
เออ ตอนแรกอะผมก็ไม่ได้มองหรอกแล้วมีคนพิมพ์ผมก็เลยลองเปิด OBS แล้วลองขยับว่าเห็นหน้า เฮ้ยน่ากลัวไปเมื่อกี้สะดุ้งเลยคิดว่ามีคนมอง จะหามากเท่าก่อนฆ่ากู แต่มันชัดไปเปล่า พี่ผมไม่อยากคิดเยอะเลยว่ะเกมเนี่ย ปวดหัวว่ะเยอะ ใช่ใช่เปล่า ผมว่าเธอ เอ้าจู่กั้น
การตอแหลเก่งมาก
กูว่าแล้ว
มึงนี่ชั่วมาก
แม่งมีคำสั้น
น้องเห็นอาจูอ่ะกินศพพี่แล้วอาจูก็ยืนอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะแต่น้องแบบไม่กล้า
ไม่เว้ย
ก็ที่ผมพูดสองงานอะคือใช่
อีกตาไหมอีกตาไหม
เสือกฉลาดเกินไป
ไม่แต่คือผมอ่ะไม่ได้ฆ่าแหวน
ผมบอกแล้ว
เข้าใจปะ
ว่าคำว่าคิดเยอะกับคำว่าโง่หรือฉลาดอะแม่งขีดเส้นใต้บางๆเว้ย
ไอ้ก้านอ่ะมันปิดประตูขังผมไว้พี่
อาจูก็เลยไปไหนไม่ได้ เออ
เดี๋ยวเกมหน้าถ้ามีความคิดอะไรผมจะจัดการเอง ทุกคน
ไม่คือเอาไอ้เงี้ยจังหวะเมื่อกี้ตอนที่อยู่สองคนก็กลัวเหมือนกันนะพอโดนปิดห้องขังอ่ะ
น้องกูตายคู่เลย
ใครยังไม่เข้าอ่ะถ้าดวง
ไม่พูดเลยเหรอ ดวง
ใครอ่ะ ยิงมีใครอ่ะ
เออด้วงเป็นไงบ้างดีวะ เอานี่
เข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่
เข้าใหม่เข้าใหม่คนเดิม
มันต้องทำอ่ะโอ้ยยากอ่ะ
ยากปะ
ทำภารกิจอะ
ยากใช่ยากแหละ
แล้วถ้าเป็นเราจะรู้ไหมว่ามีคนอีกคนคือใครอ่ะ
ชื่อจะเป็นสีแดงชื่อจะเป็นสีแดงด้วยกัน
แต่ว่าหนูทำภารกิจไม่เป็นอ่ะถ้าเป็นผีอ่ะ
ถ้าเองเป็นเองพูดเลยด้วยว่าเองเป็นอ่ะพูดเลย
คือถ้าเป็นผีมันจะไม่มีภารกิจให้ทำครับ
ถ้าเป็นเองพูดเลยว่าเองเป็น
แล้วปิดไฟปิดอะไรตรงไหนอ่ะที่แบบเป็นอัน
มันจะมีแผน
เออมันจะมีขวามันจะมีขวาล่างอ่ะไอ้ตรงยูทอ่ะ
มันจะมีคำว่าคิว
เป็น
แม่งเอ้ย แม่งรอดเลยสายตาเราไปได้ยังไง
โอ้โหโอ้โหจะไหวไปไหน
โธ่
โอ้โห
เอ้ยทุกคน ฟังการสันนิษฐานของผมนะครับ ทุกคนครับ
โคตรบ่อยเลยอ่ะ
โหวตสีน้ำเงินเดี๋ยวนี้ ไอ้ ผู้ก่อการร้ายไอ้ฆาตกร
เอาสีเงินเอาสีเงินแล้ว
ไอ้ฆาตกร ข้าเห็นเจ้า
ไอ้คนชั่ว
ไอ้คนชั่วฆ่าคนเล่นไม่เป็น
โอ้ไม่
ออกไป
ไอ้ชั่วเอาไปนะ
คือไปห้องกล้องไวขนาดนั้นไม่ทำอะไรเลยวะไปห้องกล้องไวเกิน ไปห้องกล้องไวเกินว่าหรือเปล่า
ออกมาคนคือใคร
พอมีซาวไงแล้วก็ฉลาด มีคนอยู่ห้องแล้ว อาจูไปแล้ว เธอการพี่เบบ เธอการพี่เบบ เธอการ ถ้าเราจะเปิดประตูเปิดไง อ๋อประตูปิดเองเปิดเองเหรอวะ เจอการพี่เบบอาจู ก็ไม่มีอะไรนะ ตกใจหมด
ด้วงตอนด้วงเป็นผีอ่ะด้วงทำ quest ด้วยนะ
ตายเพียงหนึ่ง
เอามึงคือตายได้ไงอ่ะ
เจอที่ไหน
ห้องออกซิเจนแบบว่าไม่ที่ไม่ใช่ห้องเดียวกับแอดมินอะเข้าใจใช่ไหมที่มันให้แก้ออกซิเจนอะ
อ่าอีกห้องหนึ่ง ห้องขวาอ่าฮะ
เออใช่ใช่นั่นแหละ แต่คือไม่สวนใครเลย
นะ
เพราะก้านเพิ่งออกจากห้องพยาบาล
ใช่ใช่แต่
หัวเรือแล้ว
อาเธอร์รับประกันได้เพราะเห็นคุณก้านจริงๆอยู่กับเต้าเบฟในกล้องเห็น
ล่าสุดอะคือเห็นไอ้นายอยู่หัวเรือแล้วไปไหนต่อบอกหน่อยสิ
หัวเรือก็ลงไปข้างล่างอะ
ฮะ
พี่เห็นตอนไหน
เจอใครไหมข้างล่างแล้วเจอใครไหม
แต่อาเธอร์ต้องเห็นเว้ยถ้าอยู่หัว
แล้วหนูก็ขึ้นไปข้างบนด้วยห้อง
ไม่เห็นไม่เห็นไอนาเดินข้างล่างเลยนะเพราะเห็นแต่เต้าเบฟกับ
โถง
ไม่อาจจะนั่นเปล่ามุดท่อไปเปล่ามันก็เลยอยู่ข้างล่างได้
เออว่ะใช่ปะมุดท่อ
มันเป็นทางนั้นเปล่ามันเป็นทางพิเศษใช่มันเป็นทางเปล่า
ได้นะ
มันเป็นทางเปล่าแบบว่ามุดโผล่ขวาล่างพอดีอย่างเงี้ยประมาณนี้ป่ะ
แต่หนูขึ้นไปข้างบนด้วยนะ
สวัสดีทุกคนจ้า
ไม่แต่ทำไมพี่ไม่เจอ
สวัสดีครับต้องคนหลายใจ
ครับสวัสดีครับ
ทำไมพี่ไม่เจอ
อะไรต้องคนหลายใจที่อะไรวะ
ผ่านพี่เบฟอยู่อ่ะตรงห้องโถงอะ
ใช่ใช่เดินผ่านกับพี่ตรงห้องโถง
พี่เวฟ
เมื่อกี้
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างอ่ะมันคือการตัดสินใจเว้ย
คิดถึงจัง
คนเราจะไม่ให้ใครโง่
กัน
เพราะมึงต้องการใครอ่ะ
โอ้ยวิตตี้มาไปดีกว่าเว้ยให้ทุกคนไปเถอะ
Let's go
ความรู้สึกเลยทุกคน
ฆาตกร
พูดใครอ่ะ
ยอมรับซะ
เอาแต่ความรู้สึกสีเขียว ฟังจากคำกล่าวหาเมื่อกี้แล้วยังไงปวดเลย
ผมได้ยินเสียงวิญญาณด้วงพูดอยู่ จับคนร้ายได้นะ
ไอ้นะไอ้นะ
อ่ะหนูก็ได้ไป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 
เอาหมดตัวเองด้วย
ไปไปไป
ยอด
เข้าที่เถอะเข้าที่เถอะ
เราอุตส่าห์
สรุปอะ
เราอุตส่าห์ซื้อใจ
เห็นจัดจะขนาดนี้
แต่บอกแล้วคน
ฆาตกร
ไอ้
เจอกันในประเทศครับทุกคน
เหรอ
อ่ะซาวมาความฉลาดมันก็ต้องตามมา